สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว พาลูกมา ไหว้พระ ทำบุญ หม่องที่ลูกเคยฝัน อยากมา เพิ่นก็บ่ฮู้จักซ้ำว่าสิพามาหม้องนี้แม่นบ่ เพิ่นนอนอย่างเดียว <laughs> แล้วก็บ่ได้บอกว่าสิพาไปไสว่าหม้องไปไหว้พระหลายอีหลีพี่น้องจักว่าสิไปหม้องใดก่อน ใกล้หม้องใดก็แวะหม้องหั้น อันนี้ก็เลยพามา วัดภูอภิรมย์ภูมโนรมติ
ภูมโนรมค่ะ ค่ะ
ภูมโนรมครับมื้อนี้มา สี่คนคือเก่าครับ ออกบ้านตั้งแต่วันที่ ครับ12 นอนอยู่บ้านหยอง อยู่ กาฬสินธุ์อยู่คำม่วง 13 มานอนอยู่ บ่บอกดอกเนาะ <laughs> บ่บอกดอก เดี๋ยว ไปลงไปเบิ่งทางพีก่อน ครับ อันนี้คือพระใหญ่ครับ พระใหญ่ ใช่ล่ะ นี่คือพระใหญ่ของวัดของภูครับใหญ่อีหลีครับองค์ใหญ่อีหลี ใส่แมสก่อนเด้อขออนุญาตใส่แมสเด้อพี่น้องเริ่มสิมีคนแล้ว ครับ ครับมา สุดเขตแดนสยาม
พี่มิ้นพี่มิ้น
สุดเขตแดนสยาม
คันยาว คันยาวมาก
ป๊าด เพลงไหนพร้อมมาขึ้นลงส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว ครับเดี๋ยว มีโอกาสจั่งสิมาใหม่ให้โควิดซาก่อน ให้โควิดซามาใหม่แบบบ่ต้อง ใส่แมส หายใจยาก ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติ บันไดก็บันไดธรรมชาติครับ อันนี้ เขาทำไว้เพื่ออะไรความหมายคืออะไรผ้าแดงนี่ เอามาถวายติ บ่กระโพกมาจุด คือจั่ง ปักใต้ติ
มันมาแก้บนเหรอคะ
คนแตกตื่นอีกอะ
เออ ต้องไปถามความหมายว่าเอา ผ้าแดงมาผูกเพราะอะไร
ผูกเพราะอยากให้มันเป็นสีแดง ครับอ้าวมีฮอดรถติแม่นหยังเรือ แม่นหยังเต็นท์ติโอ๊ยโรงทาน บ่
อะไรนะคะ
<laughs> อ๋อ ครับตรงนี้ครับตรงที่ลูกอยากมา
อ๋อเหรอคะ
อิหยังดลจิตดลใจเพิ่นบ่เพิ่นเบิ่ง YouTube ติ อ้าวบูชาแม่บูชาบายศรีไปขอพรจากปู่ บูชาเลยคนละชุดเลย ชุดเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่เราจะทำบุญค่ะ
เอาคนละชุดเลยลูกเอาคนละชุดเลย ผ้าแดงนี้ความหมายคืออะไรครับผ้าแดง
เพื่อสักการะขอพรค่ะบูชาไปแล้วก็ไปเขียนชื่อนามสกุลคำขอพรใส่ค่ะ
อ๋อ ปู่ชอบสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเลยจับคนละจานเอามาเผื่อพ่อด้วยลูก
เผื่อคุณแม่ด้วย
ครับว่าปู่อยู่สถานที่แห่งนี้เพิ่นชอบ สีแดง เพิ่นชอบสีแดง ก็เอาผ้าสีแดงมา ถวาย ครับ ผ้าสีแดงมาถวาย เอาไปจุดธูปลูก เดี๋ยวพอจุดมาให้ถือไว้ก่อน ฮะ
พ่อพาถอดตรงนี้เลย เออใช่ค่ะ
ต้องถอด ทำพิธีต้องถอดรองเท้า ให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติสิ่งที่เราจะบูชา
มันก็มีไฟอันเดียวเลยเหรอ
น้ำมันหมดมั้ง
ของคุณแม่ติดแล้วนะลูก
ตรงนี้ก็มีด้วยล่ะ นี่ลูก นี้ก็มีลูก มาตรงนี้ก็ได้
พ่อไปทางคุณพ่อน่ะลูก
แต่ได้ช่องเดียวช่องทางคุณพ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกคุณพ่อก็จะหมดแล้ว
คุณแม่ได้ละ
ธูปแน่นเขาผูกธูปแน่นไปก็เลยติดยาก
ทูบค่ะใช่ทูบแน่นไป ไปที่ขวางไกลๆ เทียนเทียนเทียนเอาปลายเทียน
มาถวายตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้ถึงจะ ได้อธิษฐาน พญาศรี ใช่ไหม พญา ศรีมุกดามหามุนี นั่งอะไรเนี่ย ทางไหนอ่านชัดเจน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวาเจ สาวาสิริมุตตา มหา มุ นิ นีระปาระนาคัง อิทธิเตชะพลังอหังวันทามิสัพพโส สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภ ชโยนิจจังสทาโสถีภวันตุเม สาธุข้าแต่บุญญาบารมี ปู่ศรีมุกดามหามุนี มหามุนี นินป่า นาคราช มื้อนี้ลูกหลานเอภักดีพระรามเกิดวันที่5กันยายน 2510 ได้มีโอกาสพาลูกพาเต้าดันด้นมากราบมาสักการะมาขอพร จากปู่ขอให้ปู่จงดลบันดาลประทานพรให้ลูกให้เต้า ผู้ที่ตั้งอกตั้งใจมามื้อนี้ จงประสบความสำเร็จ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ปรารถนา กิจการรุ่งเรือง ให้แฟนคลับแฟนเพลงให้ญาติพี่น้อง บริวารทั้งหลายแคล้วคลาดปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ ขอให้แฟนคลับ ของ ระเบียบวาทะศิลป์ของลูกเต้า และ บริวารทั้งหลายจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยมีโชคมีลาภ ห่างไกลจากโรคภัย ที่กำลังระบาด ไปไสมาไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัย คิดสิ่งใดก็ขอสมความมาตรปรารถนาคิดเงินให้เงินคิดทองให้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมา ให้ชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยดังไกลฮอดต่างประเทศ ให้คนหุ่มคนหอมคนนิยมสมพร ในผลงานของโลกและของคณะ หากลูกเต้า ครอบครัวบริวารล่วงเกินสิ่งใดตามสิ่งใดบ่ถูกบ่ควร ขอจงอโหสิจงอภัยลูกให้เต้า อย่าลูกเต้าเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรในสาธุ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเถิดสาธุ มาฟังทางพี่ลูก ครับนี่คือองค์ ปู่ครับ ปู่ศรีมุกดามหามุนีนิน อ่านถือบ่บุล่ะ พออ่านถือบ่บุ ศรีมุกดามหามุนี นีละปา นีละปานิน นีละปาเลยเนาะ
นีรปาน
นีละปา
นีรปาน
นีละปาน
นาคราชค่ะ
นีละปานนาคราชโอ้ยพออ่านผิด
มหามุนี นีรปานนีรปาน
พระศรีมุกดามหามุนีนีละปา
นีรปานนาคราช
นีละปาน
ค่ะ
นาคราช มันพอเอิ้นชื่อเพิ่นผิดตัวนี้แหม หม้องเขียนอยู่ไสล่ะ
ข้างล่างค่ะ มหามุนี นีรปานนาคราชค่ะ
มาถ่ายภาพนิ่งสิลูกมายืนตรงนี้ถ่ายภาพนิ่งเด้อ ลงไปถ่ายตรงนั้นเดี๋ยว ไป ถ่ายหาพ่อยืนจับอยู่ตรงนั้นจ้ะจับอยู่ตรงนั้นจับภาพเคลื่อนไหวตาจับตรงนั้นนะลูก
ใช่ค่ะ
มา ให้แม่ถ่ายให้ก็ได้ลูกให้แม่ไปถ่ายข้างล่างให้พ่อกับลูก
ถ่ายภาพนิ่งเหรอ กด
ถ่ายให้แม่ถ่ายภาพนิ่งเอาโทรศัพท์กับแม่ถ่ายภาพนิ่งให้เห็นปู่ด้วย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
พ่อถ่ายให้นี่ อ่ะถ่ายเอาภาพพี่หยองลูกถ่ายภาพพยายามอย่าให้หนีจากพี่หยอง โอเค ได้แล้วจะมืดเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรครับ
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงเอเชียแล้ว
ยืนตรงนี้ลูกยืนมุมมุมเลย ขนาดใส่แสงแบบขนาดใส่แสง
ลูกเหยียบลูก
ไปเดินดูตามตัวท่านไปสิ ไปใส่รองเท้าก่อนปะ ลูกไป
ไม่ได้เขียนอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เขียนเลย
เดี๋ยวค่อยเขียนค่ะ เขียนมา แล้วพ่อใส่แมสก่อน ไป ใส่รองเท้าลูกแล้วเดินไปดูตามตัวท่าน ครับ
นั่งไหมลูก
ตอนนี้มาถึงหม่องถึงที่แล้วครับ พ่อจะว่าเอิ้นถูกเอิ้นผิดดอก
ใส่รองเท้าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้ได้ กล้อง รุ่นนี้ปรับกล้องหน้ากล้องหลังบ่ได้พี่น้อง ต้อง ย่างหา เอ๊ะ นี่ไปเขียนลูก ไปเขียน ให้แม่ไปเขียนไป นั่นตรงนั้นน่ะ แม่เขียนก็ได้ลูก แม่อะไรตัวหนังสือสวยไป เอาของลูกไปเขียนด้วย แล้วให้ลูกมาอธิษฐานเอา
ถามก่อน
ไม่ คือเขียนชื่อก่อน ค่อยมาอธิษฐาน ค่อยไปผูก เขียนชื่อใส่ของลูกเราไป ที่พักอ่ะ เอาไปเขียนก่อนลูก ดีใจไปมาฮอดเหรอ ฮะ ดีใจว่ามาฮอดเหรอ เอ้ยลูกมาถ่ายทางข้างเพิ่นนำลูก นี่มาถ่ายตรงนี้ ยืนตรงนี้ถ่ายได้เห็นโตเพิ่นนำแม่ลูก ลูกเอาไหมยืนถ่าย ไม่พอถ่ายให้ก็ได้ ลูกไปยืนตรงนั้นพ่อสิได้ถ่ายเห็นถ่ายเอาโตเพิ่นกันก็ได้
โอ้สิยืนหม้องใดล่ะพ่อจั่งสิเห็น
ฮะ ไปยืนไหนจะพอลงไปแล้วไปลงไปข้างล่างลูกไป เอาถ่ายข้างล่างนั่นล่ะ
เอาพ่อมาถ่าย เขียนหม้องนี้ก็ได้
<laughs> ปากกาหลายๆ <laughs> ใส่แมสไป โอ้ ครับ
เป็นนะ
มายืนตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ยืนตรงนี้ก็ได้ บ่อย่าไปตรงใกล้ๆกระถาง เออ ครับนี่คือส่วนด้านข้างของปู่ครับ อย่าไปพูดนี้ไปเลยลูก
มันต้องบันทึกก่อนพ่อ
อย่าไปตรงกลาง ฮะ บ่ตรงก็ยังเอียงนี่ล่ะ
พ่อกดแชร์หม้องถ่ายไหมพ่อ มันสิเป็นวิดีโอ
อ๋อ มันเป็นวิดีโอติ
ครับ
เอาไหมหันหน้ามาไหม <chuckles> เอา ทำไม
พ่อได้กดบันทึกบ่
มันกดอยู่มันบ่เป็นวิดีโอให้ อันนี้เพื่อทำเป็น TikTok ดิ
พ่อกดเทื่อเดียวบ่ต้องกดแชร์
กดเทีเดียว
กดไปครับ พ่อ
โอเค ไปย่างไปเบื้องลำตัวท่านไป ครับ สวยงามครับ สมคำล่ำลืออีหลีครับ ผู้ใดพอได้มากอะเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อมาครับ ครับ นี่คือปู่ พญาศรีมุกดามหามุนี นิรปาน นาคราชครับผม ซึ่งเป็นวัดอยู่เทิงภูอยู่สุดเขตชายแดน สยาม ผ้าแดงนี่คือว่าปู่มักสีแดง ทุกคนมาเขียนชื่อ นามสกุลเจ้าของติดไว้ แล้วก็อธิษฐานเอาว่าได้มา หาปู่ฮอดหม้องฮอดที่ ลอดช่องเพื่อหน้าที่การงาน ช่องที่6ใส่ช่องที่6อยู่ไส ช่องที่6อยู่ไสช่องที่7อ๋อ ไปเริ่มลอดมาตั้งแต่ข้างล่าง แม่ผูกแล้วเหรอ ผูกยังของแม่ ของพ่ออยู่ไหน เขียนชื่อยังคะ มาลูกไปลอดมาก่อนค่อยมาผูก
เอาต้องรอก่อนอ่ะ
ค่ะลอดมาตั้งแต่ช่องที่1
แล้วพ่อพาลูกวนไปทำอะไร
ค่ะ
พาเขาวนไปทำอะไรนะไม่พารอดตั้งแต่
วนไหนคะ ตอนนั้นถ่ายรูปค่ะยังไม่ได้ลอดค่ะ รอแม่อยู่ค่ะ ครับมีหลายช่องให้ลอดครับไล่มาตั้งแต่หาง หางฮอดหัว หางฮอดหัวลอดช่องที่1แต่ละช่องสิมีความหมายครับแต่ละช่องสิมีความหมายในการลอด แต่ละช่องที่มีความหมายอะครับอันนี้คือเริ่มต้นจากหางครับนี่คือส่วนหาง นี่คือส่วนหางของเพิ่นนะครับส่วนหางของปู่ ส่วนหางของปู่ครับนี่คือส่วนหางของปู่ ครับก็สิเริ่มลอด ครับลอดช่องที่หนึ่ง
โอ้โห
ครับ ช่องที่หนึ่ง
รอช่องนี้เหรอคะ
ครับเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสาธุให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อสาธุอายุมั่นขวัญยืนครับนี่คือลอดช่องที่หนึ่งครับ ก็ย่างพ้นมาตามลำตัวของปู่เพิ่นครับ หางลำตัวของปู่เพิ่น จนว่ามาถึง ช่องที่สอง ช่องที่สองความหมายของช่องที่สองก็คือเพื่อปกปักรักษาจากภัยพาน สาธุให้แคล้วคลาดจากหมู่มารภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อปู่เด้อ ครับในส่วนที่สอง และ ส่วนที่สามนี่คือเพื่อ ทิพย์วิมานแดนสุขีครับผมเกิดชาตินี้ชาติใดก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อครับอยู่ไสก็พ้อแต่ เงินแต่ทองพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดี พ้อแต่พี่แต่น้อง ครับผมให้มีความสุขความเจริญตลอดไป ครับบัดนี้ก็สิเป็นส่วนที่ สี่ ส่วนที่สี่เพื่อความโชคดีมั่นคงปลอดภัย ครับ ให้อยู่ดีกินดีแคล้วคลาดปลอดภัย ไปไสมาไสให้เงินได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา
เดินหน้าของแม่ของแม่ก็ไม่ขาด 3,000 กว่าขาด
เอาใครจะโยนเหรียญเข้าขุมทรัพย์
ต้องยืนอยู่ตรงนั้น
ใคร
นี่จุดยืนนะคะ
ยังไม่ได้นู่นจุดยืนอยู่นู่น
ได้ยังลูก พี่พักมีกี่เหรียญนะ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้แม่นจัง ครับนี่คือขุมทรัพย์
โอ้ แม่นจัง
เอาก้อนมูเลยไปลูกไป
ไป อยากไปก่อนลูก ขอให้แม่นนะ
เออ ครับนี่คือขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ ตอนนี้จะเป็น
ขอก่อนลูกท่องก่อน
ของเต่ายอง
อธิษฐานก่อนลูก
พอจะมีวาสนาบ่เนาะบัด ย้อนในเขาเด้อ <laughs> โอ้เอาใหม่ลูกวิ่งไปหาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เหรียญยังกลับไปอยู่ เหรียญไม่ได้หายไปไหน โอ้แม่นมากแม่นมากแม่นมาก
พี่พักไป
ครับ ถือไว้พ่อ
การแข่งขันโอลิมปิก
ครับ
ไปโยนใหม่ลูก
เอาเลย เหรียญตัวเองเถอะ
ตาสั้น
เราจะได้กล่องทำมา ครับสาธุ ดีเออ
อีซ้าย
บุ้ยเกิน
แม่ขอเหรียญหน่อย
เกิน เกินคุ้ม
แม่ขอเหรียญหน่อยค่ะ
โอ้ยโยนแรงโพด
เออ
ขอเหรียญหน่อยค่ะ
เนาะมีแค่นี้แหละ อ๋อมีอีกตัวนี้ในกระเป๋ายังหลายอยู่ เนาะย่นจนมาล่มคน มันเหรียญเล็กมันเลยหนักมันเลยเบา โอ้ยแม่คือแม่น
ครั้งเดียวขาดแล้ว
สงสัย
แม่นไหม
เต่าด้วยปูเลย
เอ๊ะ
นี่ <laughs> อ๋อ สองเหรียญ ที่สาม
พออย่าเอียง
อ๋อ
แกสายตาเอียงอ่ะ
อ๋อกระเด็นออก เงินหล่นเพราะ <laughs>
จากเรียนแล้วบ่
เก็บใจเก็บใจ นี่ขอเบิดแล้ว เก็บเพิ่นกัน
ไม่โทรศัพท์
เอาวัตถุเหรียญเลยมา อันนี้ช่องต่อไป
ช่องที่ห้าค่ะ
ช่องที่ห้า
เพื่อมีพลามัยไร้โรคา มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ เพื่อมีพระรามัยไร้โลคาสาธุสุภาพพระรามัยแข็งแรงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงสาธุ เหลือกี่ช่อง เหลือช่องที่หก ช่องที่หก เพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรือง สาธุให้การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อเหตุสิ่งใดก็ขอให้ ลุล่วงผ่านพ้นไปดีประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกธุรกิจการงานเด้อสาธุ ช่องที่เจ็ด เพื่อ เงินเนืองนองทองไหลหลั่งสาธุให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเด้อ ให้อยู่ไสก็อย่าให้อดอย่าให้อยากเด้อสาธุให้อยู่สุขสบาย สาธุ ลูก เมื่อกี้ลูกพ่อได้ภาพนิ่งถ่ายขึ้นมานี่เห็นบ่
ได้แล้วพ่อ
ได้เห็นบ่โอเค ถ่ายจากหางขึ้นมาไหม
ยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
เอาบ่ โอเค
ได้ข้างหน้าเราได้หรอลูกได้ถ่ายข้างหน้า
ครับ เอ้า วันนี้ผูกด้วยเหรอเฮา เดี๋ยวผูกลูกถือไว้พ่อผูกก่อน
ผูกตัวท่านดีกว่าค่ะ ผูกตัวท่านดีกว่าผูกองค์ท่าน
น้องผูกแล้วติ
อย่าไปผูกซ้ำของเขานะ
แม่ตรงนั้นน่ะแม่น่าจะ
ครับตามธรรมเนียมประเพณีครับผูกผ้าแดง เขียนชื่อนามสกุลขอโชคขอลาภขอพร จากปู่ ครับสมความปรารถนาเพิ่นแล้วเพิ่นปรารถนาที่อยากมาหม้องนี้ อยู่บ่ยาวกับพ่อว่าอยากมาหม้องนี้เปิดให้พ่อเบิ่ง ที่แรกพ่อว่าอยู่สกล เสิร์ชหาสกลบ่พ้อ เพิ่นเลยเสิร์ชหาจนพ้อว่าอยู่มุกดาหาร สำหรับทริปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับบัดนี้สิพาลูกขึ้นไปกราบพระข้างบนบัดนี้ค่ะ ขอบคุณหลายครับที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม จงประสบความโชคดีมีชัยเด้อเงินไหลกองไหลทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ครอบครัวมีความสุขสู่คู่สุขคนครับ